สวัสดีคุณผู้ฟังท่านค่ะ ครูเชื่อว่าเราหลายคนมีการสัมผัสรับรู้ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับลางสังหรณ์ที่เป็นสัญญาณเตือนเหตุการณ์ให้กับเราล่วงหน้า ว่าลางสังหรณ์เหล่านั้นมีรางบอกเหตุเป็นเช่นใด ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของลางสังหรณ์สัญญาณเตือนใจ ยุคนี้คนหัวสมัยใหม่คิดว่าตนเองอยู่ในยุควิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้า อะไรที่สัมผัสไม่ได้ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ไม่เชื่อไว้ก่อน แต่ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่พิสูจน์ด้วยปรากฏการณ์ที่เป็นจริงอยู่เสมอ อย่างเช่น ลางสังหรณ์ ความรู้สึกทางใจคล้ายมีอะไรมาดลใจ ให้เกิดความคิดอีกแนวหนึ่ง แย้งกับความคิดเดิม เพื่อให้รู้ว่าจะมีเหตุเกิดขึ้น เป็นสัญญาณเตือนใจ ส่วนใหญ่จะเป็นเหตุร้าย ส่วนน้อยจะเป็นเหตุดี ลางสังหรณ์เท่าที่เคยพบปะ พอจะแบ่งเป็นสองแบบ แบบแรกคนอื่นเตือน มนุษย์หรือเทวดาเตือน หรือบางครั้งก็เป็นเทวดาดลใจ มนุษย์คนหนึ่ง ให้บอกกับอีกคนหนึ่ง หลายคนตั้งคำถามว่า แล้วทำไมเทวดาไม่บอกคนที่เกิดเหตุโดยตรง อาจจะมีเหตุจำเป็นหลายประการที่ไม่สามารถสื่อสารหรือบอกได้โดยตรงได้ เช่น พลังจิตหรือกรรมพัวพันที่เป็นสื่อกลาง ติดต่อเทวดาง่ายกว่า ดีกว่า หรือคนที่เป็นสื่อกลางเป็นที่เกรงใจของคนที่จะมีภัย บางครั้งเทวดาต้องการหลีกเลี่ยงการฝืนกฎแห่งกรรม การใช้สื่อกลางเป็นการวัดดวงชะตาว่า ถ้าคนมีภัยรับคำเตือนก็จะพ้นภัย ถ้าไม่รับคำเตือนก็ต้องไปเสวยอกุศลกรรมที่มาดักรออยู่ มนุษย์เตือนโบราณว่า หวานเป็นลมขมเป็นยา ของหวานกินแล้วแม้จะชื่นใจรื่นคอ แต่ก็จะเกิดลมเป็นเสมหะ ยาขมแม้จะฝืนกิน ต้องขืนใจ แต่ก็แก้ไขได้ชะงัดแล คำชมที่อ่อนหวานมาก แม้ฟังรื่นหู ต้องระมัดระวังถูกหลอกลวง คำตักเตือนพูดตรงๆ แม้ขัดใจ ให้เชื่อว่าเตือนภัย ชีวิตคนเราไม่ได้ทำอะไรถูกต้องทุกอย่างเสมอไป ถ้ามีคนทักท้วงตักเตือน ก็ต้องยื่นหูมารับฟังไว้บ้าง แม้คำเตือนนั้นจะขัดใจเราอยู่บ้าง ก็ควรอย่างยิ่งที่จะรับฟังไว้เป็นข้อมูล ส่วนหนึ่งในการวินิจฉัยเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น อย่าดื่มเหล้าเมาแล้วขับรถ อย่าสูบบุหรี่ ระวังจะเป็นมะเร็ง อย่าเสพยาเสพติด ประสาทจะเสีย อย่าสัมสอนทางเพศ ให้ระวังโรคเอดส์เป็นต้น แบบที่สอง สัมผัสนิมิตเอง ซึ่งนิมิตจะมาเป็นสามแบบคือ หนึ่ง สัมผัสทั้งที่ตื่น เช่น จะเดินทางไกล ไปทอดผ้าป่า เช้านั้นบิณฑบาตกลับมาเกือบถึงวัด โดนหนามทิ่มที่ฝ่าเท้า ก็สงสัยเหตุไม่ดีอะไรจะเกิดขึ้น เพราะเส้นทางบิณฑบาตนี้เดินมาสามปี ไม่เคยโดนหนามตำ และแล้วพอเดินทางไปได้ครึ่งทาง รถบัสเสีย ต้องจอดรถซ่อมอยู่ครึ่งวัน ดังที่ว่า จะเดินทางจิ้งจกร้องทักให้ระวังภัย จงเดินทางด้วยความไม่ประมาท ไม่ขับรถเร็ว ไม่ดื่มเหล้า ไม่เสพยาเสพติด เตรียมตัวพักผ่อนให้พอก่อนจะเดินทางไกล อันหนึ่ง การสื่อสารด้วยสัญลักษณ์เตือนใจ เช่น กลุ่มที่เป็นนิมิตดี กลิ่นดอกไม้ กลิ่นน้ำหอม กลุ่มที่เป็นนิมิตไม่ดี กลิ่นเหม็นเน่า กลิ่นคาวเลือด กลิ่นของเน่าเสียเป็นต้น สอง สัมผัสนิมิตในฝัน ส่วนใหญ่นิมิตจะมาจากการดลใจของเทวดาหรือพลังบุญของเรา แล้วสื่อความหมายตามความเป็นจริง ให้รู้ล่วงหน้าเร็วที่สุดหนึ่งวัน นานที่สุดสิบปี ฝันแล้วจดบันทึกไว้อ่านพิจารณา เช่นไฟไหม้ น้ำร้อนลวกมือ ล้วนเป็นของร้อนจะไม่ดี ฟันกรามหักหลุด ญาติจะเสียเป็นต้น หากจะเดินทางไปไหน ควรฝากบ้านเรือนให้เจ้าที่เจ้าเรือนดูแลบ้านไว้ด้วย ถ้ามีเหตุไม่ดีจะมาถึง จะฝันว่าที่ตรงนั้นไฟไหม้ แล้วดับได้ด้วยความช่วยเหลือ เมื่อนิมิตเตือนใจสามครั้งแล้ว ถ้ายังไม่เชื่อก็ถือว่าเป็นกรรมเฉพาะบุคคล ที่ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์จริง สาม สัมผัสนิมิตใกล้ตื่น คนเราจะมีสมาธิจิตสงบสะอาดดีมากๆอยู่สองช่วงคือ ช่วงที่กำลังจะหลับ จิตจะปล่อยวางหมด แล้วก็ม้อยหลับไป ถ้ามีนิมิตปรากฏก็จะลืมหมด อีกช่วงที่กำลังใกล้ตื่น สภาพจิตจะสงบสบายไร้กังวล กิเลสจิตใต้สำนึกไม่ขุ่นมัวขึ้นมากวนใจ กิเลสใหม่จากภายนอกก็ยังไม่เข้ามารบกวน ช่วงนี้เขาจึงบอกว่า ฝันแม่นเป็นจริงได้ เมื่อได้ภาพหรือเสียงเตือนในนิมิตฝันแล้ว ก็พอดีใกล้ตื่น เมื่อตื่นขึ้นมาจึงจำนิมิตได้ดี ขอให้รีบจดบันทึกไว้ เพราะถ้ามัวแต่ไปทำอะไรก่อน ประเดี๋ยวเดียวก็จะลืมความฝันไปหมด แม้จะจำได้ก็ไม่ละเอียด หลายท่านอาจจะเคยมีประสบการณ์นิมิตใกล้ตื่นอยู่บ่อยๆ ส่วนใหญ่จะเป็นภาพ แต่ที่แปลกคือนิมิตเสียง บางครั้งอาจจะนั่งสมาธิตอนเช้ามืด พอนั่งจนเมื่อยแล้วก็ล้มตัวลงนอน หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงพูดใกล้หู เสียงดังฟังชัดใส ได้ยินชัดถ้อยชัดคำ ว่านั่งแล้วให้เดิน ไม่เอาขาจะเสีย ข้อความนี้เพียงเท่านี้ เราอาจจะสะดุ้งตื่นขึ้นนั่งพิจารณาได้ว่า ครูอาจารย์ท่านเตือนให้นั่งสมาธิ แล้วให้ลุกขึ้นเดินจงกรมต่ออีก สุขภาพขาจะได้แข็งแรง ดังนั้นเมื่อท่านได้สัมผัสนิมิตแล้วจงเชื่อไว้ครึ่งหนึ่งก่อน ถ้าเป็นนิมิตดีก็อย่าหลงดีใจจนไม่ทำมาหากิน รอฟ้าประทานแก้วแหวนเงินทองมาให้ นิมิตดีเป็นการชี้แนะ เปิดทางให้เรารู้จักใช้ความถนัด เหมาะสมกับอาชีพ นำไปสู่ความสำเร็จทั้งหลาย ลาภยศสรรเสริญและเกียรติยศ ถ้าเป็นนิมิตร้ายก็ไม่ย่อท้อเกรงกลัวต่อภัยมืดที่จะมาถึง ที่จริงชีวิตหนึ่งๆ แม้ไม่มีนิมิตลางสังหรณ์เตือนภัย การดำรงชีวิตอยู่ทุกลมหายใจที่ยังมีชีวิตต้องอยู่อย่างไม่ประมาท เพราะเราไม่รู้ว่าภัยหรืออุปสรรคในชีวิตจะเข้ามาหาเราเมื่อใด ชีวิตผ่านไปวันๆ เหมือนเดินอยู่บนทางขรุขระ เราต้องหมั่นทำบุญสร้างกุศล เริ่มจากการสำรวจกายวาจาใจของเราก่อน ให้อยู่ในศีลในธรรม ทำแต่ความดีมีใจเป็นกุศลจิตไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนตนเอง มีอภัยทานเป็นสรณะ เป็นการปิดทางตัวเราที่จะไปก่อเหตุใหม่ ให้เกิดผลกรรมปัจจุบันที่จะเข้ามาหาเรา ทำร้ายเรา ผลกรรมอีกข้อหนึ่งที่จะป้องกันภัยได้คือ อัปปมาทะ ความไม่ประมาท คือการดำเนินชีวิตโดยมีสติระลึกได้รู้ เท่าทันปัจจุบันอยู่เสมอ เป็นเครื่องกำกับควบคุมความประพฤติปฏิบัติ และการกระทำทุกอย่างอย่างระมัดระวัง มีสัมปชัญญะความรู้ชัดทั่วพร้อมด้วยปัญญา เป็นองค์ประกอบการตัดสินใจ ไม่ยอมถลำลงไปในทางเสื่อม ตระหนักในสิ่งที่พึงทำและพึงละเว้น ใส่ใจสำนึกอยู่เสมอในหน้าที่ อันต้องรับผิดชอบ กระทำด้วยความจริงจังรอบคอบ โดยไม่ปล่อยปละละเลยหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ดังนั้นความไม่ประมาทจึงเป็นธรรมเอกที่มีอุปการะมาก เป็นการระวังระงับภัยได้อีกทางหนึ่ง เมื่อเราทำได้เช่นนี้แล้ว อุทิศกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ตามด้วยการอุทิศกุศลความดีทั้งหลายที่เราได้ทำดีแล้ว และจะทำดีต่อไปอีก ให้เจ้ากรรมนายเวรทุกรูปทุกนามทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต จงอโหสิกรรม อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกัน จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยพิบัติทั้งหลายด้วยเถิด สุดท้ายขยันปฏิบัติธรรม ฝึกจิตวิญญาณ สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ ฝึกสติวิปัสสนา ตามแบบฉบับที่ครูบาอาจารย์ของตนได้มีโอกาสได้แนะนำ ขอความดีแห่งการปฏิบัติธรรมนี้ จงเป็นปฏิบัติบูชา บูชาซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ขอบารมีท่านทั้งหลายคุ้มครอง ให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย พ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงด้วยเถิด คิดว่าถ้าท่านทำได้ดังนี้แล้ว การมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ อันวุ่นวาย ก็พอจะมีความสุขบ้าง ตามความเหมาะสมแก่อัตภาพ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ หากเรายังมีสติสัมปชัญญะอยู่ แล้วอยู่ในวัยหนุ่มสาว ก็จงอย่าประมาทในการใช้ชีวิต เพราะลางสังหรณ์บางอย่าง บางครั้งอาจจะเตือนเราเกี่ยวกับเรื่องของชะตาขาด เพื่อป้องกันในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี หรือถึงวาระโอกาสของดวงวิญญาณเราก็ดี การสร้างบุญกุศลไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ จะเป็นทางให้เราไปสู่สัมปรายภพที่ดีที่สุด ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ ใช้ชีวิตด้วยสติสัมปชัญญะระลึกรู้ ยังมีโอกาสได้หายใจ ก็จงอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาท ขอให้ทุกท่านมีความสุข ครูจะผลิตคลิปดีทุกท่านมีโอกาสได้รับฟังในลำดับถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และการกดแชร์ออกไป ให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ หากท่านใดมีลางสังหรณ์เพื่อเตือนชะตาขาด สิ่งหนึ่งที่จะทำได้ก็คือ ถือศีล ภาวนา อยู่กับตนเอง ให้อภัย และก็อโหสิกรรม ให้กับเจ้ากรรมนายเวร แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ อย่าปล่อยให้การเตือนเป็นลางสังหรณ์บอกชะตาขาดเลยค่ะ เริ่มต้นในการสะสมบารมี ตั้งแต่วินาทีนี้เลย บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อย เทวดาประจำตัว แม่ครูน้อย ประตูธรรมห้าหนเหนือ